ซื้อมันมามันใช้เดือนเดียวแต่มันมาใช้ที่2 เดือนแล้วก็3 เดือนแล้ว9 เดือน แอปไปวัน
แล้วนี่ใครเล่นอยู่
ไม่ใช่เล่นผมมาใส่ลูกปลาลูกปลา
อ๋อนี่มีลูกปลาอยู่เหรอ
ชอบ
อะไรขายเนี่ย
ไม่ใช่มีนิดเดียวนี่จะลงไป
ไม่ช้าใช่ไหม
ก็มันแบบใช้งานเหมือนโทรศัพท์มันไม่ใช้งานได้ด่วนอะไรอ่ะนั่งเล่นเรื่อยๆได้
ไม่เบื่อไม่เบื่ออะไรคนเนี้ย
ดู
ไอ้ตัวนี้เราใส่แบบออก ตั้งที
ไม้มาดูกระเบน
ไม้กระเบน
เรียกไม้มา
เลี้ยงกระเบนด้วย
เดี๋ยวนี้เต็มเลย
มาลงกระเบนหมดแล้ว
นี่
ไม้ดูกระเบน
ลอยลงนี่
มาไม่ดูกระเบนแล้ว เลี้ยงอย่างเดียว
ลงอะไร
ลงไอ้
น้ำอ่ะ
ลงไอ้
เครื่องแม่งชิดตีผ่านเลย